สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับการรีวิว mod นะครับ mod อะไรก็คงจะรู้ๆกันดีนะฮะ กับ mod เสกของในตำนานนะครับ กับ mod Too Many Item นั่นเองนะครับ ก็ อาจะมารีวิวให้ดูนะครับ มันอัปเดตใหม่นะครับ กับเวอร์ชันใหม่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็มีอะไรที่เพิ่มเข้ามา อัปเดตเข้ามาใน mod นี้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คงรู้ๆกันอยู่แหละฮะ เพราะว่า mod นี้มันก็ดังมากนะครับผม โอเค นะฮะ สำหรับ mod นี้นะฮะ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เป็น mod ที่ใช้เสกของในเกม Minecraft นะครับ จะมีทั้งของที่มีในเกมจริง แล้วก็ของที่ไม่มีในเกมนะครับ อย่างเช่น อ่า Saddle อันนี้นะครับ หรือจะเป็น อ่า หรือจะเป็น อ่า Carrot on a stick นะครับ ที่มันไม่มีใน มันไม่มีในตัวเกมจริงๆ แต่มันจะมีใน มันจะมีใน ใน Too Many Item นะครับ ผมก็ ประมาณนั้นนะฮะ ใช้เสกของได้นะครับ สามารถเสกของได้ทุกอย่างที่มีในเกมนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ โอเค แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนมงเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ตอนนี้เป็น Creative ใช่ไหมอ่า ตอนนี้เป็น Creative นะครับ บินได้ เราก็จะเปลี่ยนเป็น Survival นะครับ อ่า นะครับ ก็จะกลายเป็น Survival Mode นะฮะ อะไร อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นอกจากการเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็ยังมีโหมดอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นโหมด Heal ก็คือโหมดการเพิ่มเลือดนะครับ Kill ก็คือการฆ่าตัวตายนะครับ อ่า you die เนี่ย แล้วก็จะมาที่จุดเกิดอะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่า แล้วก็ยังมีโหมด set อ่า respawn position นะครับ ก็จะเป็นโหมด set จุดเกิดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่า มีการเปลี่ยนกลางคืนเป็นกลางวัน เปลี่ยนกลางวันเป็นกลางคืนนะครับ อ่า ฮึบ เห็นไหม กลายเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า กลายเป็นกลางวันนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนกลับเป็นกลางคืน กลางคืน อ่า กดผิด กดผิด อ่า เปลี่ยนเป็นกลางคืนนะครับ อะไรทำนองนั้น Enable Day Night Cycle อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอะไรก็ยังไม่ได้ดูนะครับ Teleport ก็คือการ warp นะครับ Spawn Entity นี่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร Remove Nearby Entity ก็คือ Remove Spawn นะครับ Set Set Nearby Entity on Fire นี่คืออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Set อ่า Nerd Nerby Nerby เนี่ยไม่ใช่ Nerdy Nerby Mob เอช พี ก็คือการ ตั้งค่าเลือดของสัตว์นะครับ ว่าเราอยากให้สัตว์มันแข็งแรงให้มันอ่อนแอหรือให้มันแบบให้มันเก่งนะครับทำให้แบบ อ่าทำให้สัตว์เก่งขึ้นหรือจะให้สัตว์มันกากอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ จะมี weak ก็คือกากนะครับ strong ก็คือธรรมดา เอ้ยไม่ใช่ธรรมดาปานกลางนะครับ แล้วก็ very strong ก็คือแบบอ่าโหดมากอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็แล้วก็จะมี setting เนี่ยจะมี select button location ก็คือจะเป็นการเลือกว่าจะให้ตัว M เราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ สามารถเลือกได้ว่าเอาที่เราสะดวกอะครับอ่าเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าก็กดเวลากดก็อย่างนี้ก็สะดวกดีนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะอ่ามีอะไรอีกครับเอ่อจะมีจะมี Double glass นี่ก็คือจะเป็น grass เป็นหญ้าใช่ปะเดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะฮะเอ่อแป๊บนึงนะ เปลี่ยนขอเปลี่ยนมุมมองก่อน เป็นมุมมองเป็นแบบเดิมนะครับ อ่า มันต่างกันยังไงฮะ มันต่างกันยังไงฮะ เอ่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกด้วยไม่รู้จริงๆนะฮะได้ครับ เอาค้างกำโอ้โอ้โอเคมาแล้วมาแล้วนะครับเมื่อกี้ค้างนิดนึงอาจะมี spinning spinning ก็คือการวิ่งเนี่ยจะสามารถวิ่งได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะวิธีการวิ่งก็คือกดกดเดินหน้าสองทีอ่ามันก็จะเป็นการวิ่งนะครับประมาณนั้นนะครับ ผมก็ ถือว่าใช้ได้นะครับอ่าก็มี option อะไรอีกฮะมี option อะไรอีกครับเออค้างบ่อย อาจจะมี disable ticking อันนี้ไม่แน่ใจ Fly in survival ก็คือบินในโหมด survival นะครับ อ่า เออ เดี๋ยวลองบินให้ดูนะครับปึ๊บเอาบินได้ไหมเอาบินได้นะครับใน survival mode อะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่าอึกเอาไม่ไม่เสียเลือดด้วย เออ ไม่เสียเลือดกำโอเค มีอะไรอีกครับ มีแปดสล็อตก็คือเป็นการเพิ่มช่องเก็บของนะครับ อ่า อย่างเช่นตอนนี้ฮะ เห็นว่าช่องมันยาวมากนะครับ ทั้งที่จริงช่องปกตินี่มันจะมี มันจะมีหกใช่ปะมีหกใช่ไหมเอาทำไม <laughs> เอาทำไมเท่าทำไมแปดเท่าเดิมวะ เอากำอันนี้ก็คือที่จริงมันจะไม่มีเยอะขนาดนี้นะ ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเกมธรรมดานะครับ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค ก็หมดแล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเค นะครับ แล้วก็จะมี option ใหม่นะครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกนะฮะ ก็จะเป็นอ่าเอฟเฟกต่างๆนะครับ เป็นจะมี positive effect นะ ก็คือเอฟเฟกบวกที่เป็นมันทำมันที่ที่มันเป็นเอฟเฟกที่มีประโยชน์กับเรานะ แล้วก็ negative negative ก็จะเป็นเอฟเฟกที่อ่าเป็นโทษต่อเรานะครับเป็นเอฟเฟกลบนะฮะ ก็จะเป็นพวก slowness poison nerd wither weakness นะครับอะไรพวกนั้นที่มันทำให้เราที่มันอ่าเป็นโทษต่อเรา ส่วน positive ก็คือเอฟเฟกดีๆนะครับอย่างเช่น speed อย่างเงี้ย ช่วยเพิ่มความเร็วนะฮะอ่า amplify ก็คือ level นะครับ กดบวกเพื่อเพิ่มความเพื่อเพิ่ม level ความแรงนะฮะ แล้วก็ duration ก็คือเวลานะครับผมก็สามารถตั้งได้นะฮะแล้วก็ apply effect นะครับ มันก็จะเป็นการใส่เอฟเฟกเนี่ยอ่าวิ่งไวขึ้นอ่าเอาหมดแล้ว <laughs> เอาหมดไวจุงนะครับ ก็มีอะไรอีกครับ ก็เอฟเฟกก็จะมีเยอะมากมายนะ speed ความเร็ว haste ขุดเร็ว strength ตี jump กระโดด regen ก็คือรีเลือดอ่า health boost ก็คือเพิ่มเลือดแบบอ่าสุดยอดนะครับ Resistance นี่ไม่แน่ใจนะ Fire Resistance ก็คือกันไฟนะฮะ Water Breathing ก็คือกันน้ำนะครับ Invisibility ก็คือล่องหนนะครับ ผมก็ประมาณนั้น Clear ก็คือการทำให้เอฟเฟกหายไปนะครับ อย่างเช่นตอนนี้จะลอง boost ดูนะครับ boost level สักประมาณนี้อ่า Apply Effect อ่านะครับผม โอเค แล้วก็ Regeneration อ่ะ heal เข้าไป เอาไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมเลือดไม่ เดี๋ยวทำไมเลือดไม่ขึ้นวะ เออ แป๊บนึง เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ทำให้ดู เอา max เลย อ่า max แล้วก็อันนี้ก็เอาสองร้อยไปเลย apply นะครับ แล้วก็ แล้วก็ heal แล้วก็ regeneration อ่า นะครับ เราไปดูกันนะฮะ อ่า เห็นไหมครับ จะมีเลือดขึ้นมานะครับผม อ่า โอเค แล้วเราก็เมื่อเราไม่ต้องการนะครับ เราก็กดไปที่ Effect แล้วก็ Clear นะครับผม มันก็จะเอฟเฟกก็จะหายไป แต่เลือดเรายังคงอยู่นะครับ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คงรู้รู้กันอยู่นะสำหรับวิธีใช้นะครับสำหรับวิธีลงก็ลงโดยใช้ BlockLauncher นะครับ แล้วก็ให้ไปติดตั้งตัว mod ที่เป็นตัว เอ พี เค นะครับ ไม่ต้องลงในในที่เป็น Manage Mod พี อี Script นะครับเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ลงได้ด้วยลงลงได้ด้วยตัว เอ พี เค นะครับผม โอเคครับสำหรับการรีวิว mod ในครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมเองไม่เก่งเรื่อง mod นะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยนะครับ เห็นมันน่าสนใจก็เลยจับมารีวิวให้ดูเผื่อคนที่อยากได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย Goodbye เอ๊ะพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย